สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง GamerIOS TH ไทยนะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun Update ยี่สิบสองจุดห้า อีกเช่นเคยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะนำเสนอเป็นปืนของฉีดน้ำอันหนึงอยากจากที่เห็นตรงหน้านะครับผม ซึ่งผมได้ทำการเล่นสุ่ม Lucky Board นั่นเองนะครับผมถามว่า Lucky Board นี้มันคืออะไรนะครับผมผมจะพูดง่ายๆสรุปก็คือแบบเป็นการเลือกสุ่มของปืนแต่ละปืนที่แบบ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าแบบคุณเล่นแบบตอนไหนก็จะให้เลือกมาสักปืนหนึ่งหรือมันจะมีทั้งชุดเกราะใหม่นะครับผมแต่ว่าผมได้เลือกของปืนนี้นะครับโดยคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนออาวุธปืนนี้ครับผมสังเกตได้ว่าการที่จะได้เนี่ยคุณจะต้องสุ่ม ในการดูโฆษณาสิบวันต่อนนะครับผมขอย้ำว่าสิบวันต่อหนึ่งวันเท่านั้นนะครับผม โดยจะทำความรู้จักอาวุธปืนนี้นะครับผมปืนนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Waterman Rifle นะครับผม damage สี่ร้อยยี่สิบสาม ยิงเร็วหนึ่งร้อยบรรจุกระสุน ยี่สิบสอง เดินเร็วห้าสิบห้ายิง automatic ยิงติดศัตรูทำให้ไม่สามารถโดดได้แล้วก็ติดระเบิดนะครับผมจะเห็นได้ว่าเป็นปืนแบบเหมือนเหมือนรูปร่างเป็น เอ เค ใช่ไหมครับผมมันจะมีแบบมันมีลำกล้องตรงข้างในนะแต่ว่าแบบรายละเอียดอื่นเขาไม่ได้บอกว่ามีการซูมกล้องครับผมแต่ว่ามีมีนะครับผมขอย้ำว่ามี จะเห็นได้ว่าแบบเป็นเป็นปืนที่แบบ ก็ถือว่าเท่ดีนะก็ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยดูคลิปแนวเกมนี้แล้วก็รีวิวอื่นๆสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมเอาละก็ตอนนี้ก็อยู่ใน map Teamfight นะครับผม ซึ่งผมจะลองทดสอบกับปืนนี้ซิว่ามันดีแค่ไหนครับผมแล้วก็มีการซูมได้ครับผมเห็นไหม นี่ยิงซูมได้นะครับผมโอ้โหยิงเป็นเป็นกระแสแนโอ้โหเต็มเต็ม ปืนในชีวิตจริงก็ถือว่าแบบถือว่าเท่ดีนะความคิดของผม อ่าอ่ามีคนโดดเห็นไหมครับ ชื่ออะไรเนี่ยเตเต้ เตเต้ที่นี้หมายถึงไอ้คนที่ยิงแตงโมเปล่าเดี๋ยว เตเซนไฟเยอร์ถูกแล้ว นี่ มาครับ เตเต้มาครับเตเต้เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยไอ้นี้ไอ้นี่คือแบบชื่อตรงตัวนะ ไม่ใช่ตาตาเต้เปล่าผมไม่แน่ใจ <laughs> อ้าวผมจะผิดผิดนี่นี่ปืนนี่เออดับซะ แหลก <laughs> เฮ้ย เท่ดีนะแล้วก็การ reload จะเป็นการปั๊มสูบน้ำนะครับผม นี่แหลกโอ้โหปืนฉีดน้ำแบบ อะไรเนี่ย ทีวีสปาวเหรอ หมายถึงใครวะเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะที่ใช้อยู่มันเป็นปืนกลนะครับผม คงไม่ใช่เรานั่นแหละ มา มีอะไร มีอะไรจะโอเค ปื๊บปาดเข้าไป นี่ มาทดสอบหน่อยดิยิงระยะไกลเนี่ยอย่าโดดอย่าโดด เนี่ยโดดไม่ได้ <laughs> ยิงโอเคติดปืนติดตะขอ เออ เฮ้ยเดี๋ยวฆ่าคนนี้กันบอทผมรู้ว่ามันเป็นบอทนะ บางบอทก็คือมันจะโดดก็คงมันไม่แปลกนะ นี่ อืมนี่ รู้สึกว่าผู้เล่นตรงข้ามมันเป็นคนน้อยนะ ปืนกระแสนะโห เท่ดีนะ ถึงแม้เป็นปืนที่แบบไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยดีที่สุดสำหรับผมนะแต่ว่าแบบผมชอบปืนแบบฉีดน้ำนะก็ยังโอเคอยู่รับได้มาแหลกซะนี่ ปืนฉีดน้ำ เอ เค เออ อยู่ไหนวะเนี่ยโอเคเจอเห็นคนแล้วนี่ไง นี่ ส่วนตรงข้อความผมจะเซ็นเซอร์นะครับผมก็ต้องไม่ไม่แปลกใจ นี่โห แรงนะ โอเค เอาละผมจะเปลี่ยนแหม่มให้ดูว่ามันเป็นแหม่มไหนนะครับผม เอาละตอนนี้ก็เป็นแหม่มคาร์บอยนะครับผม นี่จะเห็นได้ว่าปืนแบบ ฉีดน้ำแบบนี่เลยแบบ ยิงระยะไกลได้นะผม หลบก่อนหลบก่อนปลอดภัยไว้ก่อน ยิงดับไฟนี่เรียบร้อย เดี๋ยวมีคนใช้ปืนฉีดน้ำด้วย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกมีคนใช้ประตูวับ เรียบร้อยนี่ เดี๋ยวผมได้ยินเสียงผึ้ง หลบผึ้งไว้ก่อน สังหรณ์ดีๆแหละ ไม่รู้ผึ้งใครนะ สู้ไปก่อน นั่นไงมีคนใช้ระเบิดจริงด้วย นี่ยิงหัวยิงหัวนี่บินนี่ โดดขึ้นไม่ได้ โดนปืนฉีดน้ำถ้าเกิดว่ามีคนใช้เจ็ตแพ็กเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะบินไม่ได้นะครับผมผมคิดแบบนั้น โอ้โหแรงโคตร ปืดโดดก็ไม่ได้ดิ ปืดปืดเข้าไปโดนเต็มๆโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกแบบมันอึด อ่ะปืดปืดเข้าไปโอ้โห แรงอยู่นะ นี่ยิ่งใช้โมดูลสีฟ้าเมื่อไหร่มันก็จะเพิ่มความแรง กระตุกโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนเหาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ นี่ตกมันถึงพื้นดิอย่าโดดอย่าโดดสิ แน่จริงก็อย่าโดดดิ <laughs> ยิงไม่โดดปุ๊บมันจะเราก็จะได้เปรียบนะข้อแม้ โอ้ยกระตุกแล้วเด็กกระตุกแล้ว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงแล้วเริ่มงงแล้ว เออโอ้โห รู้สึกว่ามันมีหัวโตด้วย โอ้นี่แน่เรียบร้อย reload ปั๊มกระสุนก่อน มีใครจะลองไหมปืนฉีดน้ำแบบ epic เออกาดไปยิงอ่าฮ่าฮ่าฮ่าปืนฉีดน้ำนี่แบบอนุภาพแบบแรงสูง ปืดเข้าไป นี่กองช่วยหน่อยครับผม โดดอ่ะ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 นี่เนี่ย นี่ทำว่าเล่นในแมป teamfight มันดีไหมมันก็ดีนะเหมาะกับการใช้ปืนนี้ โห สามารถ headshot ได้นะครับผมยิงหัว โอ้โห ผมไม่รู้คิวไปเท่าไหร่นะ reload ก่อน reload ก็ไวหน้านะข้อดี อืม นี่จะเล่นแต่ปืนอย่างเดียวนะผมไม่ใช้ปืน ระเบิด อย่าโดดครับอย่าโดด นี่ใครโดนเมื่อไหร่ปุ๊บยิงยิงให้มันแบบไม่ให้โดดเลย นี่เอออึด อึดอึดโอ้โห โอเคเอาละทีนี้ น่าจะเป็นเหลืออีกแมปสุดท้ายนะโอ้โหบอกตรงๆนะโคตรแรงจริงๆนะ ปืนนี้เอาละทีนี้ก็เป็นแมปสวนน้ำนะครับผมสังเกตได้ว่าบรรยากาศดีก็ ดูเหมือนจะแบบอือหือ มาแล้วครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบ อันนี้คือแมปของปีที่แล้วนะผมไม่เคยให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเป็นแมปสวนน้ำเป็นยังไงนะครับผมก็ฉะนั้นเนี่ยให้ดูว่าเป็นยังไงนะอันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผม อย่ามาเล่นฉีดน้ำกันอ่านี่ปืนฉีดน้ำแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นคน เดี๋ยวเดี๋ยวหิวก่อนหิวก่อนอือหือโดนลูกซองอัดซะเลย ดีนะผมมีปืนตะเคาะนี่ใครอยากจะเล่นน้ำก็แบบนี้เดินนะครับผม อันนี้มาเที่ยวได้เลยนะมาถึงในเกมนะไม่ใช่ในไม่ใช่ในชีวิตจริง เออหายไปไหนแหละ รู้สึกแบบนี้มันจะซับซ้อนแฮะ โอ้โห บอทนี้แต่ละผมรู้สึกว่ามันเป็นบอทนะมันไม่ใช่แบบพวกโปรหรอกนะ เนี่ยโอ้โหเฮ้ยเล่นน้ำเล่นกับอุ๊ย มีคนยิง ไหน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 หิวก่อนหิวก่อน อาบอาบแช่ อืมอืม เออเออโดดดับสักทีฆ่าตัวตายแป๊บอืม มีคนยิงด้วย พิษแคทเหรอ แน่จริงก็อย่าโดดสิครับ อย่าโดดสิครับอย่าโดด <laughs> เป็นแน่ครับผมอย่าโดด เออเรียบร้อย เดี๋ยวเราฆ่าตัวตายกันเลย <laughs> เป็นความคิดที่แบบ ไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่ ยิงเข้าไป อืม ฮะ ปืนฉีดน้ำ เออโดดขึ้นดิไม่ถึงอีกเวรกรรมเป็นตะขอก่อนนี่ทางลัด ออมดิไม่อยู่เอ้ยมีที่โดดสูง เออเอาไม่มีคนยิงเก็บแป๊บหนึ่งหิวเลือด เคยเจอคุณมาคุณผู้หญิงครับเล่นน้ำไหมครับสวนน้ำ <laughs> อืมคงคงจะไม่เล่นสวนน้ำแหละมีแต่การค้าอย่างเดียวแหละมา จัดหนักจัดเต็มหน่อยจัดหนักจัดเต็มหน่อยครับยิงโดนสิครับ โดนก็ไม่ได้สิครับ <laughs> มีใครอยากจะลองไหม คุณผู้หญิงครับอยู่ไหน เจอคนจะยิงคนก่อนนี่แน่ นี่แน่โดดก็ไม่ได้สิครับ อืมเรียบร้อย <laughs> ยิงเปียกเสื้อตัวซะเลย มา มีใครอยากจะลองดีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนปีนขึ้น <laughs> หนีก่อนหนีก่อน อืมอย่าโดดครับอย่าโดด <laughs> เรียบเอาขึ้นนะ ขึ้นภารกิจเฉย มาเล่นปลาลูกดอกแล้วจัดให้ครับนี่ เอามีปืนกลก็ก็ได้สิครับมา ปืนฉีดน้ำก็ต้องเล่นปืนฉีดน้ำสิครับผม ปีนขึ้นก่อน มาเล่นปลาลูกดอกใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้ <laughs> หลบหลบหลบ ไหนไหนอ่ะโหเปไปเปมาอีก นี่ คิวแป๊บหนึ่ง คอยยังชั่วอ่า อืมเอามาแหละ อืมรู้สึกว่าจะมีที่เล่นน้ำแบบมีร้านขายของนะ แล้วก็มีเรือผมเห็นเรือผ่านนะแต่ เอาไว้แล้ววันหลังดีกว่า <laughs> วันหลังมาแวะใหม่ อืมเยี่ยมต่อให้ต่อให้ เดี๋ยวแช่น้ำอาบแป๊บนึง ไม่อยู่ฮะ โอเค ก็น่าจะหมดมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่แบบเหมาะกับการใช้ปืนนี้นะของสระน้ำนี่ โอเค เอาละก็ผมขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวปืนกลฉีดน้ำในคลิปนี้ครับสำหรับลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็รวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ